สวัสดีครับ วินต้น TikTok นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านบ่าวเบียร์แล้วนะครับนะพอดีมีนัดกันนะนัดทานข้าวกันที่บ้านบ่าวเบียร์นะครับ โอ้โห บ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับ นะ สวยมาก นี่ตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC พี่วินต้นด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับในไอ้เมื่อนี้มาบรรยากาศเศร้าๆเลย
ครับผม เศร้าเลย
เศร้า
เศร้าจังโมง
เศร้า7 โมง
7 โมงก็วันนี้นะครับ ผมจะมา ขอคำแนะนำนะครับ ในการทำ
ครับ
YouTube กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ
ครับ อันนี้ก็แนะนำมาได้ อันนี้ก็คือหนึ่งคลิปที่แบบเอาไปลงแม่นบ่ล่ะ
แนะนำหน่อย
กะเฮากะสิแบบมีรายได้ประมาณนั้นอ้าย
แต่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถือกล้องนาน <laughs> นะครับ
เออ เอาถือให้
เออ
เออนะครับ
นี่ยังเขินๆเก่งๆอยู่เลยนี่
เป็นไงเจ้าก็ตื่นเช้าด้วยแหละอ้าย
เป็นเศร้าปะ
ก็ตื่นเช้าแบบ เออก็ดีใจนะที่แบบว่า เห็นพี่เป็นต้นแบบตื่นมาแบบอยากทำคลิปอยากทำอะไรนะ
อ่าครับ
คอนเทนต์แรกอะตั้งที่เห็นเนาะใน YouTube เนาะ <laughs> มาหาไป
เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้เรามี การทำกับข้าวเนาะ
ทำกับข้าว
วันนี้ซื้อเนื้อซื้อหยังมาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านตอนเช้าครับผม นี่ครับ
แต่ตอนนี้นะครับ ก็เพื่อนๆทำกับข้าวแต่ว่าผมเนี่ย
อืม
จะช่วยให้กำลังใจนะครับ
อืม <laughs> เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเนาะกับข้าวเนาะ
แล้วมู่เข้ามาหรือเปล่า
มาแล้วอยู่ในหมดได้ นี่ครับ บรรยากาศดีมากตอนเช้า
อากาศดีค่อยมักอากาศตอนเช้าขนาดเลย
มา
ให้อากาศตรงนั้นเองมัก
มากบรรยากาศ
แต่ก่อนเคยมีไม้นะไม้ที่ติดเปปกเสือ
อ้าวแล้วไม่ใส่บ่ล่ะ
ตอนนี้มัน มีปัญหาจังหน่อยต้องเอาไปสอบ
ไม่นะ อ๋อ นี่ นั่งเปถาบ่ได้
ใช่นี่นะ
บรรยากาศ
ผมมีเปนำเลย
มีเหรอเนาะเปนี่
นี่มีเก้าอี้หลายตัวนะครับเนี่ย FC มาได้เด้อ <laughs> พูดเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของบ้านเลย
ได้ได้ได้ มากันเลยครับ บรรยากาศนั่งเล่น
เดี๋ยวนั่งตรงนี้ดีกว่า
นั่งเล่นอะไรก็เขาแล้ว
บางเดี๋ยวก็นั่งตรงนี้กันเลย
เอาเขากินข้าวกัน
แสงมันก็ส่องหนาครับเนี่ย
เออ เขาต้องหมุนกล้องมาหานี่
ได้หมุนก็
นี่
เออ
กล้องจะขัดเลยไอ้มันก็ชัดดีแล้วนะ
บอก
แล้วก็ฝากทุกคนนะครับมาชมคลิปพี่เป็นต้นหน่อยเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ หลังจากเมื่อไหร่เขาค่อย เขาว่าหลังจากเมื่อนั้นจนถึงเมื่อนี้เขาว่าเจ้าก็ดูดีขึ้นอยู่ เนาะได้อยู่ได้ล่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณครับ
ก็ถือว่า กำลังใจแบบเจ้าก็มาดีอยู่เนาะ
ดีมากเพราะว่าโอ้ย
เป็นไงรู้สึกดีขึ้นไหมตั้งแต่เมื่อไหร่ทำมาเนี่ย
ว่าแล้วเมื่อกี้มันตื้นตัน
รู้สึกอย่างนี้แหละโอ้
คอยไปไล่เบิงใน TikTok นะ จะมีน้องๆ FC หลายคนที่
ที่เขาเคยติดตามเขา
เคยติดตามอะไรกัน เอาวิดีโอเนี่ย ไปใส่เสียงดนตรีแล้วก็ทำให้เราแบบ
แบบ
เบิ่งแล้วเขาแบบประทับใจ
มีแรงบันดาลใจ อืม
แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมาเยอะมาก
อืม ก็ถือว่า กลับมาแล้วนะครับวินต้น
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบ
แบบมีกำลังใจเฮ็ด ให้คลิปต่อไป
แต่ก่อนนี้เดินแทบจะไม่ไหว <laughs> จะไม่มีแรงเดินละ
บ่มีแรงเดิน แตกต่าง จากเมื่อก่อนเนาะ
ครับ
ก็ต้องเดินหน้าต่อไป
เปลี่ยนเรื่องใหม่ดีกว่ามัน <laughs> อารมณ์รู้สึกว่าอารมณ์มันเริ่มดาวลงไงเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
ตอนนี้เราอัดคลิปไปกี่นาทีละ
352 3 นาทีแหละ
3 นาทีหาวิ
อืม
แล้ววิธีการทำ YouTube แบบบาเบียจะแนะนำผมยังไง เดี๋ยวผมแลกกันผมมีความรู้ TikTok
อ่าอ่า แต่ YouTube มันก็ต้องทำคลิปแหละ
ครับ
แม้ถ้าเราถ่ายคลิปอะไรที่นี่ธรรมดาแหละถ่ายคลิปทั่วไป มันจะมีหลายแบบ
บอก
คลิป activity คือแบบชีวิตเฮามาเฮาเห็นหยังก็ถ่าย
อ๋อ
แม่นประมาณนั้น
อ๋อทำอะไรก็ถ่าย
อืม
เข้าห้องน้ำเนี่ยนะ
หาหน้าก็ถ่าย ถ่ายได้
ถ่ายอะไรปะ
ถ่ายได้เวลาปวดถ่ายเขาก็เข้าไปถ่ายเลย
อ๋อ <laughs> ผมหยอกแกเล่น เดี๋ยวถามอะไรอีก
อืม
เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้ผมอยากจะถามเรื่อง
อืม
การสร้างตัว
อืมอืมอืมได้ครับได้
พอดีเห็นเดินเข้ามาเมื่อกี้นี่โอ้โห
อืม
บ้านสวยมากเลย
ได้ครับได้ได้เอาคลิปนี้ก็
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝาก
ฝาก
กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป็นต้นด้วยนะครับก็ยังเป็นมือใหม่นะครับก็ยังแบบ
มือใหม่ใน YouTube <laughs> ไม่เป็นเลย
ยังบ่เก่งนะครับเบียร์กับพยายามพาเฮ็ดพี่น้อง
ครับ
อาจจะแบบติดขัดก็ต้องขออภัยเด้อนะครับก็การเริ่มต้นคนมันก็ เขาเริ่มมาจากแบบนี้ครับแบบนี้มันก็ อีกแบบนึงง่ายเนาะบ่ล่ะ
แน่น
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ก่อนเบียร์แห้งบ่เป็นเลย แต่ก่อนนี่ แห้งเจอกล้องนี่หัวบ่ออกเลยไอ้บ่เป็นเลยเด้
คือกันตอนแรกคือกันเป็นคือกันหมด
แม่นนี่แหละ
ผมก็เป็นครับ
ถ้าเฮาแบบ บ่ เอ้า โอเคคลิปนี้ก็
พอดีแบตจะหมดพอดีเลย3%
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง ไม่เป็นไรไปละ
ไม่คลิปหน้าเนาะ
คลิปหน้า
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนดีครับเรียวๆเลยครับ
<laughs> ไปแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย